เห็นว่าไปแล้วบ๊ายบาย เห็นป่ะเอ๋ลอยหน้าลอยตาเลยนะได้ไปเนี่ยเออได้ดูท่ามันนะ ฮะตัวเองได้ไปตัวอื่นไม่ได้ไปเนี่ยมีสุขเหลือเกินนะ โบเบอยู่เฉยลูกอยู่เฉยอยู่เฉยนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เดี๋ยวพ่อไม่ไปด้วยนะ ถ้าตัวไหนไม่เรียบร้อยพ่อไม่ให้ไปด้วยนะ ใครมาน่ะ มีใครมาเหรอ ไปกับพ่อครับบอกทีลูก วันนี้โบเบ้จะไปกับพ่อ ไปกับพ่อไปส่งพี่เคกับพี่คิงไปโรงเรียน ใช่ไหม หืม พี่คิงมาแล้วพี่คิงมาแล้วใช่ป่ะใช่พี่คิงมานู่นนู่นนู่นดูนู่นนู่น นู่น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 ใช่พี่คิงมานู่นนู่นนู่น ฮะ ไปนั่งดีๆนั่งดีๆไปเราจะออกแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ไปนะ อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะอยู่เฉยๆนั่งลงนั่งลง ก็ได้ ไม่ต้องดื้อเลย ไม่ต้องดื้อเลยไม่ต้องดื้อเลย นั่งดีๆนั่งดีๆ แล้วก็ปีนไปปีนมาอยู่นั่นแหละใช่ไหมเดี๋ยวก็ ไปหาพี่เค เดี๋ยวมาหาพี่คิง
อ๋อกินอะไรเนี่ย
โบเบห้ามกัดนะ
อ่ะมีอะไรอะไร อะไร
อะไรเนี่ยอะไร
ค่ะ
นะมาถึงแล้ว โบเบ พี่คิงพี่เคจะลงแล้วนะ มาถึงโรงเรียนแล้ว ถึงโรงเรียนแล้วถึงโรงเรียนแล้ว โบเบถึงโรงเรียนแล้วไปเรียนหนังสือกับพี่เคพี่คิงมา หืม โบเบลงไปเรียนหนังสือไหม โบเบลงไปไหมโบเบ โอ้โหบอบอกจะไปเรียนหนังสือไปหลบอยู่ข้างหลังเลยนะ หืม ทำไม ไม่อยากไปโรงเรียนไง หืม ดูที่เพื่อนเยอะแยะเลยน่ะเห็นไหมเพื่อนเยอะแยะเลยน่ะ ฮะถ้าลงไปเนี่ยเพื่อนมีของกินเยอะแยะเลยเขากินลูกชิ้นกินอะไรกันโบเบ้ไปขอแบ่งไงลูก
มีมีเงิน
<laughs> ฮะ
โอ้โอ้
เพื่อนเยอะแยะเลย
มันจะมาอีกแล้วเนี่ย
หืม
มาเนี่ยมาครับ
ใช่ป่ะ ไปลงไปไปแล้วพี่คิงพี่เคลงไปแล้ว พี่คิงพี่เคไปแล้ว เออพี่เคก็ไปแล้วโบเบ้มานี่มาเออ เห็นเนาะ เห็นป่ะ เห็นว่าไปแล้วบ๊ายบาย ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ไหนพี่บิ๊กแบงค์อยู่ไหนถามพี่บิ๊กแบงค์ดิ บิ๊กแบงค์อยู่ไหนบิ๊กแบงค์อ่ะ ไหนตึกบ้านใช่บ้านเราเปล่า พี่บิ๊กแบงค์อยู่ไหน ฮะมาแล้ว เฮ้ย บอกแม่พอใจดิบอกแม่พอใจกับบิ๊กบิ๊กแบงค์หน่อย โบโบเบ้ไปเที่ยวมา ฮะไอ้โบเบ้ไปเที่ยวมาบอกดิบอกแม่พอใจกับพ่อพี่บิ๊กแบงค์หน่อย เดี๋ยวพี่บิ๊กแบงค์กับแม่พอใจเห็นไหมเนี่ยดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นน่ะ โบเบ้ไปเที่ยวมาครับบอกทีละ โบเบ้โบเบ้ไปเที่ยวมาโบเบ้ไปส่งพี่เคกับพี่คิงไปโรงเรียน กลับบ้านมาแล้วครับ เห็นไหมเอ๋ลอยหน้าลอยตาเลยนะได้ไปเนี่ยเออได้ดูท่ามันนะ ฮะตัวเองได้ไปตัวอื่นไม่ได้ไปเนี่ยมีสุขเหลือเกินนะ ดูดูดูแม่พอใจกับพี่บิ๊กแบงค์อยากเลยด้วยดุกดิกดุกดิกอยู่ไหนเห็นไหม ฮะ พอแล้วลูกเดี๋ยวพ่อจอดรถก่อนนะเดี๋ยวลงนะ พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ